เหลือหนทาง สู่อุทยานธรรมดงยาง อีกประมาณ 8 กิโล แต่ถนนก็ จะเป็นลักษณะนี้นะ เป็นป่ายูคา สองข้างทาง ยาวมาตลอดเส้นทาง ก็ เดินมาเรื่อยๆนะตามทุ่งนา ลัดทุ่งนามา แล้วอีกประมาณ8 กิโลก็จะถึงแล้ว ก็หมู่คณะเราก็เดินไปก่อน เดินชมนกชมไม้ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะได้มากันอีก อันนี้เราออกจากบ้านสำโรง ลัดทุ่งนา ส่วนมากเราก็จะเป็นถนน ที่ตัดผ่านทุ่งนาไม่ได้ไปถนนใหญ่นะ จากอุบล มาอุทยานธรรมดงยาง ด้านฝั่งนี้ก็เขาจุดนา คงจะรอไถมั้ง ก็วันนี้ดีมากแดดไม่มี ถือว่าเป็นวันสิ้นสุด ใน ภารกิจ200 กว่ากิโล จากอุบลมาศรีสะเกษ มาผ่านยโสด้วย วันนี้ก็คงจะถึงประมาณช่วง เที่ยงถึงบ่าย อุทยานธรรมดงยาง ก็เหลืออีกประมาณ8 กิโลครับ8 กิโลกว่าๆ ก็คงจะได้ เดินทางกลับกัน ขอทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube นะ ให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็อย่าลืมวันที่1ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวาย สถานลานธรรม ศาลาปฏิบัติธรรมนะ ที่วัดดงชูวันที่1ที่จะถึงนี่แหละ1 เมษายน วันนี้30 มีนา แล้วก็เดินทางกลับ ไปส่งครูบาอาจารย์ที่สุรินทร์ ในวันที่31หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับ วัดดงชู ก็ถือว่าจบสิ้นภารกิจ ในปีนี้ ขออนุโมทนาสาธุเด้อสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง